ครับโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอำเภอสัตหีบรุ่นที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สัตหีบครับท่านภวัตเลิศไม่พ้นมือกว่าท่านนายอำเภอสัตหีบครับถือว่าของอำเภอสัตหีบได้เป็นอย่างดีครับท่านปลัดวันชาติเจ้าของแต่ที่ขอความร่วมมือครับไม่เคยปฏิเสธ ในครั้งนี้ครับ นายกสมจิตนิ่มสุวรรณและอีกอปขององค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารวันนี้ท่านนายกติด ท่านรองเกษมยังสิริครับจึงมิตรพงศ์ตองครับ
โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอสัตหีบ ในครั้งนี้ซึ่งได้ดำเนินการร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกัน ดำเนินการให้ประสบผลสำเร็จ และได้มีกำหนดยาเสพติดแห่งชาติที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลงการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน และกำหนดแนวทางดำเนินงานผู้เสพผู้ติดยาเสพติด รวมทั้งการบริหารจัดการ สนับสนุนซึ่งกันและกันใจอย่างจริงจังโดยมีวัตถุประสงค์สองประ
กำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกตำบลผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน คณะวิทยาที่เข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ที่รักทุกท่าน ตัวเอง จึงมอบหมายให้ผม นายอำเภอสัตหีบในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประธานแทนเป็นให้กับ น้องๆเยาวชนรับรู้รับทราบอย่างเป็นเป็นเวลาแปดคืนเก้าวันก็คือนี่แหละเมื่อคืนนี้ก็เที่ยงคืนใช่ไหม แต่ด้วยความเมตตานายอำเภอไม่เคยดุด่าพวก ในหน้าที่ของการเป็นนายอำเภอที่จะต้องห่วงใยพวกเรา แต่น้องๆเยาวชนก็ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็จะให้โอกาสพวกเราทุกคน ที่เพราะเป็นผู้ป่วย ก็ต้องรักษารักษาต้องจับออกไปเสพซ้ำๆซากๆป่วยมากๆก็ต้องสมควรที่จะไม่ต้องรักษา ที่
ปรับเปลี่ยนว่าสร้างนิสัยใหม่ให้กับน้องๆเราที่ต่างๆ